โอ้ยโอ้ยดูค่ะดู ปุ๊กลุกมาแล้วค่ะ โอ้ยแม่หนูเล่นน้ำด้วย วันนี้เอาความน่ารักของสองแม่ลูกมาฝากนะคะ โอ้ย ปุ๊กลุกกับ แม่ดาวนะคะ ดูสองแม่ลูก หุ่นก็คล้ายๆกันหน่อยนะคะแม่คะ ดูพุงใหญ่กว่าแม่อีก ดูค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งแบบความเป็นเด็กนะคะแม่ค่ะ ก็ยัง เหมือนเด็กอยู่ ยังเป็นเด็กน่ารักอยู่ดูค่ะ
บรกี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 โย โย เน่เอ้ย โอ้ย เร็วเลย เล่นน้ำเวลา4 โมงนะครับ เล่นน้ำเวลา4 โมงโย่ โอ้ยโอ้ย เล่นน้ำเนี่ยเหรอ โอ้ยเร็ว โอ้ยเร็ว ว้า ให้เล่นน้ำแน่เล่นน้ำแน่
ใส่เสื้อมาเล่นนะ
ฮะ
ใส่เสื้อมาเล่น
หักจาก เล่นก็บ่อยอย่าง นะจ๊ะ
<laughs> ปุ๊กลุกมาแล้วนะคะแม่แม่คะ ปุ๊กลุกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยดูค่ะดู ปุ๊กลุกมาแล้วค่ะ โอ้ยแม่หนูเล่นน้ำด้วย โอ้ยพี่ปุ๊กบอกว่าเล่นน้ำด้วยแม่ดาวอุ้ยดูพี่อ้วนอุ้ยนี่นี่นี่โอ้ยดู ดูค่ะ วันนี้เอาความน่ารักของสองแม่ลูกมาฝากนะคะ โอ้ย ปุ๊กลุกกับ แม่ดาวนะคะ ดูสองแม่ลูก หุ่นก็คล้ายๆกันหน่อยนะคะแม่คะ ดูพุงใหญ่กว่าแม่อีก ปุ๊กลุกกับแม่ดาวนะคะ ดู โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งแบบความเป็นเด็กนะคะแม่แม่ค่ะ ก็ยัง เหมือนเด็กอยู่ ยังเป็นเด็กน่ารักอยู่ดูค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหน อุ้ยดูใครแม่ดู กินน้ำบ่โอ้ยมากินน้ำ ความสุขของพี่ปุ๊กลุกนะคะโอ้กินน้ำก่อน น้ำเย็นชื่นใจเลย น้ำสะอาดเย็นชื่นใจเลย โอ้ยโอ้ย ดีใจค่ะแม่ได้ลงมาเล่นน้ำกับแม่ดาว พากันเล่นโคลน โอ้ย ดูค่ะดู แม่ดาวเริ่มปวดหัวกับลูกแล้ว